เทศบาลนครแม่สอดร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการคลังท้องถิ่นจังหวัดตากประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่งชั้นหกอาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมโดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการอบรมพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ห้าอำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากโครงการการเพิ่มประสิทธิภาพการคลังท้องถิ่นในจังหวัดตากประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีหัวข้อการอบรมเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการจัดซื้อจัดจ้างให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอแม่สอดและพบพระเข้าร่วมจำนวน สิบแปด แห่ง